สวัสดีครับน้องๆนี้พี่หนุ่มเองนะ ตามคำเรียกร้องเมื่อกี้มีคนพูดถึงวิธีโหลดฟิล์ม และวิธีเก็บฟิล์ม ของตัวกล้อง FED3 ตัวนี้ก็ เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ พี่สั่งมาเนี่ยเป็น pre-order ของใครสักคนหนึ่ง วิธีการเหมือนกันกับตัว ไม้คล็อก ทีนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มเลยนะ อย่างแรกต้องเปิดตัว cover ด้านท้ายก่อน โดยการหมุนสลักด้านนี้ต้องหมุน อย่างนี้นะ ตามเข็มหรือทวนเข็มเนี่ย อีกด้านหนึ่งจะหมุนในทิศตรงกันข้าม ทีนี้เราก็ดึงฝาออกมา เราจะเห็น ตัวหนามเตย ไอตัวที่เป็นตัวยึดตัว ฟิล์มนะ เดี๋ยวสักครู่ลองกันดู ใส่ฟิล์ม โดยเอาไอตัวที่เป็นแกนเนี้ยหันลงด้านล่างนะ บนฟิล์มเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ใส่ปั๊บ ดึง ไปให้ถึงหนามเตย แล้วก็สอดเข้าไปในรอยบาก น้องเห็นชัดไหมโอเค ทีนี้ เราลองให้มันตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก ตรงหนามเตยเนี่ยมันต้องเกยนะ ถ้ามันไม่เกยเนี่ย เวลาเราปิด cover จะไม่เห็น เวลาดึงเนี่ย ฟิล์มมันจะไม่ถูก มันจะไม่ถูกดึงไปอ่ะ เวลาไปล้างเนี่ยเราก็จะไม่มีรูปเลย ทีนี้ลองดึงดู พอฟิล์มม้วนมาอยู่ถึงตรงนี้แล้ว เราถือว่าเราโอเคละ ตอนนี้ตัวกล้องก็ทำงานได้แล้ว นี่ ลองกด เพื่อความชัวร์ ทีนี้พอเปิดได้แล้วปั๊บ ปิด cover นะ สักครู่ ปิดยากเลยตัวนี้ ปิด กลับ ลองสังเกตดูดีๆนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย จะเป็นตัวเช็คว่า เราเนี่ย ใส่ฟิล์ม โดนหนามเตยไหม ใส่ฟิล์มถูกไหม ถ้าเรา ดึงขึ้นไกลตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ต้องหมุนตามนะ เดี๋ยวพี่ลองดู เห็นไหม ตรงนี้มันจะหมุนตาม แสดงว่าตรงนี้เราใส่ฟิล์ม พร้อมใช้งานละ ทีนี้ วิธีตั้งตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลข1ถึง32หรือ36รูปแรกของเราอ่ะเราก็ต้องหมุนมาให้มันอยู่ที่เลข0ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นสามเหลี่ยมชี้อยู่ตรงนี้นะฮะ เราหมุนไป พอถึงตรงเลข0ปั๊บ ตรงนี้เนี่ยพอเราขึ้นไกลต่อไปเนี่ย ไอตัวนี้จะเป็นตัวนับให้เราโดยอัตโนมัติแต่อย่าลืมว่ามันเป็นอนาล็อกมันจะไม่เป๊ะ1 2 3 4บางทีมันจะเหลื่อมล้ำซึ่งเราเนี่ยจะต้อง กะคะเนเอาเองด้วยนะฮะ ทีนี้เราลองดูนะพอพี่ดึงไปปั๊บเดี๋ยวมันได้กด ดึงปั๊บ นี่เห็นไหมตัวรอยบากตรงนี้เนี่ย มันจะหมุนมาอยู่ที่เลขขีดที่1ละมันก็จะนับไปเรื่อยๆจนเรา ดึงจนสุด ฟิล์มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไกลไม่ได้อีกแล้ว ถึงตอนนั้นเนี่ยเราค่อยม้วนเก็บ ทีนี้มาถึงวิธีม้วนเก็บ ทำยังไง วิธีทำก็คือ หลังจากที่เราดึงขึ้นไกลอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะฟรีแต่มันจะดึงมาไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ถูก บิดไปที่ ตัวปุ่มที่มันจะ unlock ให้หนามเตยมันสามารถย้อนกลับมาได้นะฮะ วิธีก็คือกดไอ้วงนอกนี้นะฮะแล้วก็บิด ไปที่ B พอบิดปั๊บตรงนี้เนี่ยมันจะมีลูกศรเราหมุนตามลูกศรเลยฮะ แต่ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะหมุนไม่ได้เพราะมันจะแข็งเราต้อง unlock ตรงนี้ซะก่อน หมุนไป เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันฟรีละ พอฟรีปั๊บ เราก็สามารถ แกะ ลองแกะมาดู ฟิล์มก็จะถูกม้วนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว เสียฟรีหนึ่งม้วนเลยทีนี้ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะคือนี่ก็เป็นคลิปแรกในชีวิตพี่ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะหวังว่าคงเข้าใจมีอะไรก็มาถามได้ในกลุ่มนะขอบคุณครับ